ด้วยทีรักด้วยที วัดโพธาราม ด้านล่างจะร่วมสนุกเชิญขึ้นมาได้นะฮะ รอบหน้าขยับรถได้ ยังไม่แน่นเกินไป โพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กเล็กนะร้องเพลงนี้ อยากไปกราบท่านไปกราบท่านอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังละเมืองเมืองพลัง หลวงปู่ช่วยวอนขอพรละให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้กับ ตายไป หลวงปู่ช่วยที และช่วยที วัดโพธาราม แต่เห็นมาไกลๆนะขอบพระคุณมากนะครับ ยังอยู่ที่ศาลอ่าแดนแก่นนครเดือนมืด เดือนเอ้ยพระแดงเดือนมืดน้ำค้างยังชื่นเมฆดาวเรา ตัวพี่ไรกันดา ตัวพี่ไรกันดา อยากจะตามไปหาใคร อนิจจาไม่น่าเดือนมืดมันพี่หมดใจ พี่มองรัก หน้ามน เหมือนคนหลงทางหลับไหล ไม่มีใครเขาจะช่วยพี่นอกจากคนดีปราณีไหม คืนให้พี่หัวใจให้พี่สักหลอด คืนให้พี่หัวใจให้พี่สักหลอด ที่จะได้สองที่จะได้สองทางใจ เดือนเอ้ยพระแดงเดือนมืดน้ำค้างยังชื่นเมฆดาวให้เรา ตัวพี่ไรกันดา ตัวพี่ไรกันดา อยากจะไปหาใคร อนิจจา ไม่น่าเชื่อยามที่เหมือนจันทร์สดใส ทำแรมจะลับดับเลือน น้องอยากจะทำ มองเหมือนคน ที่นั่ง นอนรักหักตัวไม่เหลือใย อย่าได้เจอดวงเดือนที่มืดสนิท ได้เจอ
ตัวยุ่งมาแล้วตัวยุ่งมาแล้วตัวยุ่ง
ที่ที่รักมันปิด เดือนเอ้ยแรมเดือน
ตัวยุ่งมาแล้วตัวยุ่งมาแล้ว
น้ำตาเดือนชื่อ
คาราบาวถอดเสื้อเลยพวกเนี้ย
เอาไม่รัก ตัวพี่นี่ไร ตัวพี่นี่ไรกาดา อยากจะกราบไปหา อนิจจา ยาจืดเดือนเดือนมันพี่มนใจ พี่มองรักน้องหน้ามอง เหมือนคนลงทางหลังไหล ไม่มีใครเขาจะช่วย นอกจากคนดีปราณีมาเห็นใจ ยืนไม่ขีดน้ำใจพี่สักหน่อยยืนไม่ขีดน้ำใจ พี่จะได้ส่องพี่จะได้ส่องทาง
ยอมยกแค่โอนเลย
เดือนเอ้ยทั้งแรมเดือน น้ำตาเดือนชื่อ เอาไว้รักใจ ตัวพี่ที่ไร ตา ตัวพี่ที่ไรตา อยากจะหันหน้าไปหาใคร ขอบพระคุณรางวัลด้วยนะครับอันนี้คุณแม่ รางวัลจากคุณแม่ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครอบครัวเขียว
มายัง
นะจะเป็นคุณแม่บัวลอยพี่มงคล พี่สมพงษ์เขียวขำนะ จัดหาระบบชาวบ้านอ๊อดโฟร์เอสมาเฉลิมฉลองในการสร้างอุโบสถหลังใหม่ของ คุณพ่อวันนี้นะแล้วก็เป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายนะขอบคุณคณะแม่ครัวขอบคุณผอเสน่ห์ผอวุฒิชัยนะอ้าวครั้งละสี่รอบสี่เพลงไม่เหนื่อยไม่หิวน้ำหรือไม่ไปธุระห้องน้ำไม่ต้องลงจบสี่เพลงยืนพักเหนื่อยได้